เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับอันนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่นะครับของสภ.ศรีมหาโพธิ์เนี่ยได้เข้าไประงับเหตุมีชายคลุ้มคลั่งทำการจับตัวลูกสาวขังไว้ภายในบ้านและยังเอะอะโวยวายนะครับพร้อมกับขู่ว่าจะเผาบ้านด้วยการตัดนะครับสายแก๊สนะครับซึ่งต้องบอกว่าจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องตัดสินใจใช้กระสุนยางเนี่ยยิงก่อนแล้วก็เข้าไปควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ หก มกราคมเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ศรีมหาโพธิ์ได้รับแจ้งนะครับขอความช่วยเหลือนะครับว่ามีชายคลุ้มคลั่งพยายามที่จะทำร้ายลูกและก็ภรรยาเหตุเนี่ยเกิดภายในหมู่บ้านในตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับจึงได้รีบรุดและก็จัดชุดปฏิบัติการเข้าทำการช่วยเหลือไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุภายในบ้านเนี่ยก็พบชายคนหนึ่งนะครับทราบชื่อต่อมาก็คือนายทำลงนะครับยังเอะอะโวยวายในมือเนี่ยถือมีดยาวนะครับแกว่งไปมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามจะมีการเจรจาและก็เกลี้ยกล่อมแต่ว่าไม่เป็นผลนะครับทำให้นายทำลงเนี่ยนะยังคงโวยวายแล้วก็จับลูกสาววัยห้าปีเนี่ยเป็นตัวประกันแล้วยังมีการตะโกนบอกว่าจะเผาบ้านนะครับด้วยการตัดสายแก๊สหุงต้มภายในบ้านทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องทำการเร่งนะครับเพื่อทำการเข้าไประงับเหตุโดยด่วนนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่านายทำลงเนี่ยจะจุดไฟเผาเมื่อไหร่นะครับต่อมาครับบุตรสาวของนายทำลงเนี่ยก็ได้หลบหนีออกมาได้เจ้าหน้าที่นะครับพยายามจะเข้าไปควบคุมตัวสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำการตัดสินใจใช้กระสุนยางนะครับเพื่อทำให้นายทำลงเนี่ยสงบนะครับจากนั้นก็แหมพอคำมาออกมานะครับก็ยังมีดาบนะครับออกมาด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้นะครับโดยแหมต้องบอกว่าเอาไปสงบสติอารมณ์นะครับที่โรงพักขณะที่นะครับออยู่ที่ห้องขังเนี่ยนายทำลงเนี่ยยังไม่สิ้นฤทธิ์ครับท่านผู้ชมครับนี่ยังมีการอาละวาดอีกครั้งหนึ่งด้วยการใช้ศีรษะเนี่ยโขกกับกำแพงห้องขังนะครับจนกระทั่งหัวเนี่ยแตกนะครับเลือดอาบเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นะครับเพื่อทำการให้แพทย์รักษานั่นเองนะครับทางด้านผู้กำกับของสภ.ศรีมหาโพธิ์ได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่ากรณีดังกล่าวหลังจากได้รับแจ้งว่ามีชายคลุ้มคลั่งเนี่ยทำร้ายภรรยาอยู่ภายในบ้านสายตรวจเนี่ยจึงเข้าไปทำการตรวจสอบเพื่อทำการระงับเหตุแต่ชายคนดังกล่าวครับพยายามที่จะขัดขืนแล้วก็ต่อสู้นะครับจึงจะทั้งสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจ ใช้กระสุนปืนนะครับเพื่อทำการระงับเหตุนะครับนี่ก็ถือว่าแม่บางครั้งบางคราวท่านผู้ชมครับอ้าวไม่รู้ว่าคุ้มข้างด้วยสาเหตุใดแต่ว่ารู้อย่างหนึ่งครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุนะครับทางสมองนะครับแล้วก็อาจจะมีการขาดยาหรือเปล่านะครับอาการมันก็เลยกำเริบนะครับส่วนสารเสพติดนั้นก็ต้องรอนะครับทางโรงพยาบาลในการเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งว่ามีสารเสพติดตกค้างอยู่หรือเปล่านะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
คดีนี้นะครับได้รับแจ้งจาก ผู้เสียหายคือภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับแจ้งเจ้าที่ตำรวจว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็วิ่งหนีออกมานอกบ้านนะครับเจ้าที่สายตรวจไปถึงก็ได้รับแจ้งจากภรรยาว่าถูกสามีจับลูกไว้ในบ้านนะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาเลยหนีออกมาแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับ ในระหว่างนั้นก็มี เสียงเอะอะโวยวายจากผู้ก่อเหตุด้วยนะครับมีอาวุธ มีดยาวนะครับแล้วก็จับลูกสาวไว้เป็นตัวประกันอยู่ในบ้านนะครับเจ้าที่ก็เจรจากันจนสุดท้ายสามารถช่วยลูกสาวตัวเล็กออกมาได้นะครับหลังจากนั้น ผู้ก่อเหตุก็เข้าไปในบ้านแล้วก็ไป ตัดสายแก๊สนะครับแล้วก็ขู่ว่าจะจุดไฟเผา จนสุดท้ายเจ้าที่ตำรวจต้องใช้ยุทธวิธีนะครับในการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปภายในห้องนะครับ จนสุดท้ายผู้ก่อเหตุก็หนีออกมาด้านนอกนะครับแต่ว่ามีอาวุธติดมาด้วยทางมีดทางซีซามูไรปลายแหลมเนี่ยนะครับ ก็ จะ เข้ามาทำร้ายเจ้าที่นะครับในส่วนจำเป็นต้องใช้ กระสุนยางนะครับยิงเพื่อ ระงับแล้วก็หยุดยั้งการต่อสู้ของผู้ก่อเหตุนะครับจนสามารถจับกุมตัวและควบคุมตัวได้นะครับหลังจากที่เอาตัวมาไว้ที่สถานีตำรวจนะครับในห้องควบคุมนะครับพบว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งนะครับใช้ศีรษะกระแทกกับข้างฝาแล้วก็ลูกกรงนะครับจนได้รับบาดเจ็บในที่สุด เจ้าที่ตำรวจต้องนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ใช้เครื่องพันธนาการล็อกกับเตียงไว้แล้วก็จัดเจ้าที่ตำรวจไป เฝ้าทั้งคืนนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
เบื้องเบื้องต้น
ล่าสุดอาการของของผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวแล้วครับแต่ว่าอาจจะมีรอยแผลช้ำจากการถูกกระสุนยางที่บริเวณสะโพกด้านขวา
จากการที่เราคุมตัวเข้ามาเนี่ยเบื้องต้นเขาให้ปากคำว่าไงบ้างครับเขาก่อเหตุเพราะอะไรเขาได้พูดไหม
ในเบื้องต้นเนี่ยเคยเจรจาพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่าเขาจะโวยวายตลอด
ให้ปากคำเพิ่มเติมบ้างไหม
ก็มีได้พูดคุยกันเบื้องต้นนะครับว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยประสบ อุบัติเหตุทางด้านสมองนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเกิดจากการกระทบกระเทือนทางสมองมาก่อนหรือเปล่า
แล้วคาดว่ามีการเสพยาเสพติดร่วมด้วยไหมครับ
ก็ให้ทางโรงพยาบาลเจาะเลือดตรวจอยู่นะครับรอฟังผล
ฝั่งภรรยาได้กล่าวอะไรบ้างไหมครับ
ก็ก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดมากนะ ก็ได้รับบาดเจ็บจากจากการถูกทำร้ายจากผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้ว แล้วตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ได้แจ้งข้อหาอะไรไปหรือยัง
ครับก็ในเบื้องต้นเดี๋ยวยังสอบปากคำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ ในการทำบันทึกตั้งแต่เมื่อว่าเมื่อตอนที่ควบคุมตัวมานะครับก็จะมีการต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับ